วีออสรองท็อปไมล์ 50,000 เข้ามาแล้วครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ประวัติศูนย์ด้วยคันนี้ ใครอยากได้รถไมล์น้อยๆนะฮะสำหรับ Vios มาเลยอย่าพลาดคลิปนี้นะครับ ไมล์เพียงแค่ 55,000 โล แล้วก็รถเนี่ยมีการเข้าศูนย์ตลอดสำหรับคันนี้นะครับเรทผ่อนคันนี้อยู่ที่ 6,100 ตลอดสัญญานะครับเป็น Vios 1.5 รุ่นมิดนะครับตัวรองท็อป ปี 19 ไมล์ 50,000 มาดูเลย ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ Vios ก็ตัวปี 19 เนี่ยให้มาครบแล้วหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้แล้วก็ภายในเป็นเบาะหนังสวยๆ แบบนี้นะครับใครอยากได้ไปใช้งานนะฮะเรทผ่อน 6,100 นะครับสามารถเข้ามารับชมรายละเอียดตัวรถคันนี้ในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสมือ2นะครับวันนี้ผมมีเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะพี่นะ คันนี้เป็น Vios 1.5 รุ่นมิดปี 19 นะครับเลขไมล์ 50,000 โลนะครับใครอยากได้ไมล์น้อยๆ อย่าพลาดคันนี้เลยนะฮะบอดี้สีบรอนซ์เงิน แล้วก็เป็นรถประวัติศูนย์ด้วยมือเดียวป้ายแดงนะครับเดี๋ยววนดูบอดี้รอบคันกันก่อนละกันนะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์ 50,000 ปี 19 Vios 1.5 รุ่นมิดถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับในเรื่องของฟังก์ชันออปชันให้มาครบแล้วนะฮะคันนี้เนี่ยราคา 630,000 ไม่ใช่ 600,000 369,000 นะฮะขออภัยด้วยไม่ใช่ 600,000 นะ 369,000 นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เรทผ่อนเนี่ยตกอยู่เพียงแค่ 6,100 ตลอดสัญญาในกรณีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อน 6,100 ได้รถไมล์ 50,000 ปี 19 ไปใช้งาน ถือว่าวิ่งมาน้อยมากๆเลยนะครับรถ 5 ปีวิ่งมา 50,000 โล ตกปีละไม่ถึง 10,000 โลนะปีหนึ่งก็ประมาณสัก 9,000 กว่าโลได้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก ปี 19 เนาะ ตอนนี้ปี 2024 ประมาณ 5 ปีเศษๆนะครับเลขไมล์ 50,000 โลนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู detail กันหน่อยดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับลงรายละเอียดตัวเลขก่อนแล้วกันนะครับขอสรุปอีกรอบนึงนะฮะคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดนะครับ 369,000 รถปี 19 เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 55,000 โลนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ด้วยนะครับบอดี้สีบรอนซ์เงิน สวยๆ แบบนี้นะครับใครอยากได้ไปใช้งานผ่อน 6,100 ติดต่อมาได้เลยเบอร์ด้านล่างแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 081 656 3625 หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว Vios 1.5 รุ่นมิดเนี่ยไฟหน้าได้มาเหมือนตัวท็อปเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ไฟหรี่ไฟตัดหมอกให้มาครบแล้วนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับจริงๆออปชันต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับตัวท็อปแล้วนะครับมีความแตกต่างก็คือในเรื่องของ push start ที่ไม่มีมาให้นะฮะที่เหลืออื่นๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็ล้อแม็กคนละลายแค่นั้นเองนะครับมาดูล้อแม็กกันหน่อยสำหรับตัว 1.5 รุ่นมิดก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรดิสเบรกเนี่ยให้มาหน้าหลังครบเลยนะครับ ให้ดูโครงสร้างนิดนึงนะฮะเชื่อว่าพี่ๆจะซื้อรถมือสองทั้งทีแล้วก็อยากจะเห็นโครงสร้างว่า มันเดิมหรือเปล่านะครับแบบนี้สปริงเดิมนะฮะรอยแต้ม QC โรงงานมีให้เห็นแล้วก็ต่างๆโครงสร้างข้างในแบบนี้นะฮะสวยเดิมรอยแต้มรอยเชื่อมรอยต่ออะไรครบเลยนะครับ เส้นสายตัวรถด้านข้างสวยงามชัดเจนไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมานะครับสวยเดิม ในส่วนของตัว part กระจกนะครับด้านหน้าแล้วก็รวมไปถึงตัวรอบคันด้วยกระจกแท้เดิมไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับหลังคาด้านบนก็สวยเดิมใส่ปิ๊งแบบนี้นะครับดูเสา A ได้เลยยาวไปเลยนะฮะถึงด้านหลังสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาไล่โครงสร้างกันก่อนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของฟังก์ชันภายในกันนะครับมาดูตรงนี้กันหน่อยสำคัญมากนะครับก็คือแผ่นเพจ คันนี้เนี่ยรถผลิตปี 19 นะครับแท้เพจแท้เพจเดิมแล้วก็ด้านในตรงนี้นะฮะสำหรับตัวหัวน็อตฝั่งเสา B สวยเดิมนะครับไม่มีรอยประแจขันไขแบบนี้นะครับตัวกลอนประตูก็เป็นกลอนประตูเดิม เดี๋ยวผมแกะโครงสร้างให้พี่ดูด้วยนะฮะเผื่อพี่ๆท่านใดอยู่ต่างจังหวัด ก็จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับหากดูแล้วถูกใจนะสวยถูกใจ ติดต่อมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นให้แล้วก็หลังจากผลอนุมัติออกเนี่ยผมส่งมอบด้วยรถสไลด์ได้เลยถึงหน้าบ้านเลยนะครับแผงประตูก็จะเป็นสีดำนะฮะตัดด้วยสี pink rose gold หรือว่าสีแชมเปญนะฮะสำหรับตัว 1.5 รุ่น Mid ความแตกต่างกับตัว High เนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปภายในจะเป็นดำแดงแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยเหมือนกันเป็นเบาะหนังเหมือนกันแบบนี้ นะครับเป็นแบบ bucket seat หัวน็อตฝั่งเสา A ด้านหน้าตรงนี้แก้มนะครับ ไม่มีรอยประแจขันไขแก้มไม่มีแกะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้บันไดทางขึ้นลงนะฮะดูได้เลยสวยเดิมแบบนี้ บันไดสวยเดิมใส่ปิ๊งนะฮะ รถเนี่ยไม่มีทำสีมานะครับถัดมาด้านหลังนะสิ่งที่ต้องดูถัดมาเลยนะครับสำหรับ Vios ก็อย่างแรกที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวตะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนนะฮะแล้วก็แก้มด้านหน้ารวมไปถึงบันไดทางขึ้นลงนะฮะแล้วก็แผ่นเพจสำหรับด้านหลังเนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องดูนะสำหรับ Vios ตรงนี้นะครับ รอยคีบ robot ตรงนี้เห็นไหมพี่ตรงนี้คือรอยคีบ robot นะครับที่ ในโรงงานโตโยต้าเนี่ยเขาจะใช้ robot ในการคีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสีนะครับตรงนี้ก็จะทิ้งรอยไว้แบบนี้นะครับอันนี้เป็น process ของทางโตโยต้าเขานะฮะรถเกรด A ทุกคันนะฮะรถที่ไม่เคยพลิกคว่ำตีลังกาหรือว่าทำสีตัวถังมาเนี่ยจะต้องมีรอยคีบ robot ตรงนี้นะฮะขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้สำหรับล้อหลังตรงนี้ได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกันให้มาครบแล้วนะครับยางเนี่ยเป็นปี 2023 นะดันลอปพร้อมใช้ 4 เส้นนะครับแล้วก็โช้คอัพด้านหลังแห้งๆไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูบั้นท้ายกันหน่อยสำหรับคันนี้ไฟท้ายได้มาเป็นแบบ LED นะครับกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยเดิมแบบนี้ ไม่มีรอยบุบรอยเฉี่ยวรอยชนมาเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายนิดนึงจะได้ดูโครงสร้างของตัวฝาท้ายด้วยนะครับ ว่าสวยเดิมแค่ไหน อึ๊บอ่ะ คันนี้เนี่ยเป็น Vios Gen 3 Minor Change นะฮะสังเกตง่ายๆจากไฟท้ายนะครับตัว Minor Change เนี่ยจะมีตัวโครเมียมตัดที่ไฟท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะมีโครเมียมตัดที่ฝากระโปรงด้วยตรงนี้นะครับแต่ว่าคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะตรงนี้ก็จะไม่มีโครเมียม ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับกับตัวท็อปไม่ได้ต่างกันเยอะ หัวน็อตฝากระโปรงดูได้เลยสวยใหม่แบบนี้นะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา สวยเดิมนะฮะไมล์ 50,000 คันนี้ผ่อน 6,100 ใครสนใจยกหูติดต่อมาหาผมได้เลยเบอร์ด้านล่างนะครับ 0816563625 ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วที่ด้านล่างนะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เบอร์ผมสามารถ add ไลน์ได้ ไฟท้าย part เดิมจากสแตนเล่นะครับด้านขวาตรงนี้นะฮะมาดูด้านซ้ายกันด้วย ตรงนี้นะครับ part เดิมเหมือนกัน แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับคานหลังนี้ สวยเดิมเนียนกริบนะครับอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบไม่ว่าจะเป็นตัว ชุดป่าต่างๆนะครับเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบทุกอย่าง นะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันหน่อยดีกว่า สำหรับภายในก็ได้เป็นเบาะหนังทั้งหมดเป็นเบาะหนังสีดำมีการเดินด้าย stitching มาเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์แบบนี้ ก่อนส่งมอบผมมีสปาภายในให้อีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของเพดานด้านบนเนี่ยไม่ได้มีรอยจดรอยเจิมนะครับสวยเดิมใหม่เอี่ยม ผ่อน 6,100 นะครับกับราคาค่าตัว 369,000 ได้ Vios 1.5 รุ่นมิดปี 19 นะครับไม่ 50,000 ไปใช้ และที่สำคัญประวัติศูนย์ด้วยนะครับใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยกระจกนะครับไฟฟ้า 4 บานออโต้คนขับนะฮะแล้วก็ตัวมือเปิดตัวนี้เป็นสีดำ พับกระจกมองข้างพับไฟฟ้า traction control ปรับเลนไฟฟ้าให้มาครบแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องนะฮะมาดูข้างในกันหน่อย คันนี้เนี่ยที่ผมแจ้งว่าประวัติศูนย์เนี่ยผมไม่ได้ มโนโมเมขึ้นมาเองนะฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขามีแท็กมาอยู่นะครับนี่ ผมให้ดูเลยนะครับเพิ่งไปเข้ามาตอนมกรานะครับตอน 50,000 โลตอนนี้ไมล์ 55,000 โล นะครับเดี๋ยวเบาแอร์นิดนึง อ่ะ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยมีการ ป้าย QC ที่ต้องเช็คระยะถัดไปเนี่ยคือ 59,000 โลนะครับนั่นหมายความว่าพี่ๆสามารถไปเข้าต่อได้นะฮะคันนี้ประวัติศูนย์รถวิ่งมา 50,000 โลคันนี้เข้าศูนย์ไปหลายรอบแล้วนะครับประวัติอยู่ที่ศูนย์ครบทุกอย่างนะครับมาดูพวงมาลัยกันหน่อยตรงนี้พวงมาลัยจะดีไซน์มาเป็นแบบ 3 ก้านนะครับแล้วก็ตัวท้ายพวงมาลัยตรงนี้ตัดนิดนึงนะครับคนที่ขายาวก็ตรงนี้ช่วยได้อยู่นะไม่ติดขาแบบนี้นะครับไม่ติดขา เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุผ่านพวงมาลัยได้นะครับประมาณนี้แล้วก็ดีไซน์มั่นวัดเรือนไมล์ เป็นแสงสีขาว background เป็นสีฟ้านะครับจอ touch screen ให้มาแล้วนะครับในยุคปัจจุบันนี้ไม่มีหน้าจอไม่ได้แล้วเนาะพี่เนาะ ตัวหน้าจอเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็มี T-Link นะฮะ T-Link มีมาให้เอาไว้ดูตำแหน่งที่จอดรถล่าสุดของเราได้ผ่านมือถือกล้องถอยมีมาให้ชัดเจนนะครับถอยเข้าจอดเนี่ยไม่หลอกตาใช้งานได้จริงนะฮะแอร์ได้มาเป็นแบบออโต้ตรงนี้ นะครับเกียร์อัตโนมัติฐานเกียร์สีดำ Piano Black แล้วก็ภายในให้ดูภาพรวม สวยใหม่เลยนะครับ เนียนกริบคันนี้ ไม่มีริ้วรอยหรือว่าร่องรอยแต่อย่างใดนะครับประมาณนี้สำหรับภายในเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องดีกว่านะครับไปดูห้องเครื่องกันหน่อย คันนี้ห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับติดเครื่องเปิดแอร์ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งสำหรับด้านหน้านะฮะ ตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับที่ติดอยู่ตรงนี้ผมเปิดไฟหรี่ไว้ไฟหรี่ก็จะมาเป็นแบบ light guiding แบบนี้เป็น LED นะครับส่วนไฟ daylight เนี่ยจะอยู่ที่แก้มด้านหน้า นะครับ ปึ๊บมา หน้าตาเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับโครงสร้างคันนี้มาดูกันหน่อยดีกว่านะครับฝากระโปรงด้านหน้า รูกลมแบบนี้นะครับ หัวน็อตฝากระโปรง ซอกด้านในนะครับแล้วก็เบ้าโช้คสติ๊กเกอร์มอก.พี่ๆใครดูคลิปนี้นะฮะเราภาพไม่ค่อยชัดสามารถกดปรับเป็น Full HD ได้นะครับกดไปที่ 1080 ได้เลยนะฮะจะเห็นภาพค่อนข้างชัดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆแพลนไปนะครับคานหม้อน้ำด้านหน้าตรงนี้ก็ ตรงๆนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขยับไฟหน้าไฟท้ายทุกอย่าง part เดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนมาเดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับรวมไปถึงตัวหัวน็อตต่างๆด้วยฝากระโปรงด้านหน้าสติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบแบบนี้ อึ๊บมา ฝากไว้ด้วยนะฮะใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดนะครับปี 19 เลขไมล์เนี่ย 55,000 โลเท่านั้นเองกับราคาค่าตัว 369,000 เลทผ่อนอยู่ที่ 6,100 ตลอดสัญญาด้วยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ออกรถได้นะฮะติดต่อหาผมเบอร์ด้านล่างมาได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ